ไหนดูซิเอ๊ะโครงการ ใหญ่โครงการใหม่ของท่านผู้ชมนะคะมีแนวโน้มเป็นอย่างไรนะคะ อาจารย์เลือกไพ่มาครบแล้วนะคะสามใบนะคะท่านผู้ชมโอ้โหเขาบอกว่าตัวท่านผู้ชมเองเนี่ยเป็นผู้ที่ทำสิ่งใดก็ตามนะคะ เดิมเนี่ยเป็นผู้ที่มีในด้านของปฏิสัมพันธ์ที่ดี มี ผู้คนในวงการในวงสังคมให้การต้อนรับผลักดันสนับสนุนให้การช่วยเหลือเกื้อกูลตัวท่านผู้ชมเนี่ยเป็นอย่างดี นะคะท่านผู้ชมท่านผู้ชมทำสิ่งใดก็ตามนะคะเป็นผู้ที่ มักมีในเรื่องของเครื่องไม้เครื่องมือหรือมีผู้ให้คำแนะนำให้คำปรึกษานะคะ อาจหมายถึงท่านผู้ชมเนี่ย มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักรักษาคุ้มครองมีโค้ชครูครูบาอาจารย์มีคุณพ่อคุณแม่ มีกัลยาณมิตรที่อยู่รายล้อมรอบตัวท่านผู้ชมนะคะคอยให้การผลักดันให้การสนับสนุนตัวท่านผู้ชมเนี่ยอยู่อย่างสม่ำเสมอนะคะจึงส่งผลให้ตัวท่านผู้ชมเองเนี่ยมีความมั่นใจมีความมุ่งมั่นในการสรรสร้างลงมือทำไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นธุรกิจออนไลน์ธุรกิจออฟไลน์ธุรกิจการเกษตรหรือธุรกิจใดๆก็ตามนะคะท่านผู้ชมเป็นพลังงานที่ตัวท่านผู้ชมเนี่ยมีดีอยู่แล้วท่านผู้ชมเป็นผู้ที่มีองค์ความรู้มีความสามารถแบบเต็มเปี่ยมเลยทีเดียวนะคะนะและโอ้โหใบนี้สวยงามมากๆเลยทีเดียวนะคะเนื่องจากตัวท่านผู้ชมเองเนี่ยมีความมุ่งมั่นมีความตั้งจิตตั้งใจลงมือทำในสิ่งนั้นด้วยความวิริยะอุตสาหะด้วยความอดทนและมีความปรารถนาดีในการนำสิ่งดีๆที่ท่านผู้ชมกำลังจับอยู่แบ่งปันออกไปนะคะให้กับบุคคลต่างๆในสังคมในชาติและทุกๆคนบนโลกใบนี้ท่านใส่ความจริงจงใส่ความจริงใจลงไปในสิ่งนี้และมีความรักในสิ่งที่ตัวท่านทำและเป็นผู้ที่ มีความซื่อสัตย์สุจริตในสิ่งที่ตัวท่านเนี่ยกำลังสรรสร้างและลงมือทำอยู่ท่านมีความมั่นจิตมั่นใจว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ดีและท่านเองใช้งานได้ดีและท่านมั่นจิตมั่นใจว่าส่งต่อออกไปแล้วผู้ที่ได้รับสิ่งนั้นก็ได้รับของดีด้วยเช่นกันค่ะนะโอ้โหดีมากๆเลยทีเดียวนะคะ สุดท้ายเลยนะคะเป็นพระแม่ปารวตีกับองค์พระพิฆเนศนะคะตัวท่านเองเนี่ยมักได้รับการผลักดันได้รับการสนับสนุนนะคะจากโค้ชครูครูบาอาจารย์จากคุณแม่จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นผู้หญิงอย่างเช่นพระแม่ปารวตีนั่นเอง